อ้ายมาเบิ่งนางเอกในงานอีกแล้วจ้า
ไหนล่ะ
เฮ้ยอยู่ข้างกกใหม่ก็มีนะจ้ะ
หลังจากเก็บเห็ดละโงกขาวมาเนาะ
แม่นจ้ะพี่อ้าย
ไหนล่ะ
นี่
ปาดตัวนี้มันคือโผดแต่อีแม่เพ่น
จ้ะเห็ดละโงกขาวเนาะอ้ายเนาะ
ครับผมบุ้ยเห็ดจุลุเลยเนาะ
จ้ะไข่บักใหญ่มันไข่ห่านเนาะ
อุ้ยน้องเพ่น
จ้า
พระเอกใหญ่ไม้ไทยเพิ่นบ่นี่
จ้ะว่าแต่
น้องเพ่น
แม่น
จุ่มใหญ่เพิ่นครับผม
เอ้ยเอ้ย
อุ้ยเนาะ
เงาใหญ่ๆเนาะ
อุ้ยน้องเพ่น
เงาใหญ่ๆเนาะ
ปาดเงานี่เป็นกำเลยครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ครับผมมานำครัวอีสานบ้านทุ่งเด้อครับมื้อนี้
ครัวอีสานบ้านทุ่งมานำ
ครับผมครัวอีสานบ้านทุ่งมานำครับผมมื้อนี้ พ้อกันในวันที่ 5 มิถุนา
2566 จ้า
ครับผม มาหาเห็ดภูบ้านคำบากคือเก่าครับผมพิกัดคำประภาเด้อครับมื้อนี้พาพ่อใหญ่แม่ใหญ่ FC เบิดสุขุสุขคนครับผมมาลุ้นมาชมนำกันครับสิมานบ่มื้อนี้ ไปครับ
เมื่อยแห้งพี่น้อง
ครับ มาพ้อเห็ดละโงกขาวเนาะน้องเพ็ญเนาะ
จ้า
ครับผม มาพ้อไข่เพิ่นเนาะน้องเพ็ญเนาะ
จ้า
ดูเอาอุ้ย
ขาลายเนาะจ้ะ
แม่นครับมาพ้อจุ่มเห็ดผึ้งแดงขาลายครับผมบางหันก็เก็บดอกหนึงเนาะใกล้ๆกันเนาะ
แม่น
ก็เลยนำเบิ่งหมู่เพิ่นครับผม
โอ้ย
ว่ารุดแล้วน้องเพ็ญเฮ็ดแห้งบ่ได้ครับเอาอีกไหมเก็บเลยทำเวลานำแน่
พี่น้องเพิ่นมาหลายอยู่เนาะ
แม่นครับพ่อใหญ่แม่ใหญ่เพิ่นก็มาหลายผู้หลายคนอยู่ครับมื้อนี้มากับสองใหญ่เพิ่นครับผมเพิ่นให้พามาเนาะน้องเพ็ญเนาะ
จ้า
ครับผมก็มานำกันครับผมครัวอีสานบ้านทุ่งครับผมกับสาวนิดเนาะ
แม่นจ้ะ
มาเห็นเห็ดละโงกเนาะน้องเพ็ญเนาะ
จ้ะละโงกขาวจ้ะ
ครับผมงามๆอยู่ครับงามอยู่เด้อแม่ใหญ่ใครเพิ่นอายเปิดไว้เนาะ
จ้า
เก็บเลยครับ
เห็ดละโงกแดงเนาะจ้ะ
ครับผมมื้อนี้มาหลายคนเด้อครับ มานำ สาวนิดก็มาครับผมบ่าวล้านก็มาครับผม แล้วก็ครัวอีสานบ้านทุ่งครับผม มีแต่ช่องใหญ่ๆเลยครับมามื้อนี้
สุดยอดเลยทางโหดแห้ง
แต่ทางขี้ลายแห้งครับผม มาพ้อเห็ดละโงก
ละโงกแดงเนาะจ้ะ
ครับผมก็เห็ดเพาะเห็ดแดงงามนำครับใกล้ๆกัน
แม่นจ้ะ
อุ้ย
งามๆเนาะจ้ะเนาะ
แม่นครับมื้อนี้สิมา
ดอกน้อยเพิ่นปกไว้เนาะจ้ะ
ครับ
บาด
แดงงามเนาะน้องเพ็ญเนาะ
จ้ะขายาวๆเนาะ
ครับผม ตัวนั้นคือจังเป็นหล่าเนาะ
แม่นจ้ะหัวเพิ่นสีขาวๆเนาะ
บ่ต้องเอาเด้อ
บ่เอาดอก
เอา
เอ้ย
กากเนาะเก็บไปเลยอีกไหม
คอยเปิดคอยไงเนาะอ้าย
แม่นครับ
แต่เฮ็ดอันนี้เพิ่นเก็บแห้งบ่ได้เนาะ
แม่นครับ ก็หลายดอกอยู่เนาะจุ่ม
จ้ะ
ตัวแดงขาลายล่ะครับนั่นจุ่มหนึงนะพี่
เดี๋ยวบ่ทันเบิด
ดู
เป็นเหงาเลยเนาะ
แม่นครับ แถวนี้แม่นเบิดเนาะน้องเพ็ญ
แม่นจ้ะ
หลายดอกอยู่เด้อแม่ใหญ่เห็ดแดงงามครับผม นั่นเดี๋ยวมองน้องเพ็ญเกียร์นะ
โอ้เห็นแหละ บ้านเนี่ยขึ้นเนาะ
แม่นครับยังอยู่ติดไต่ใบตองอยู่เนาะ ปกไว้นำไหมเด้อ
จ้า
แม่ใหญ่เพิ่นว่าให้ปกไว้นำ ไปหาเห็ดน้ำลูกน้ำหลานเด้อครับพ่อใหญ่แม่ใหญ่ FC เบิดสุขุสุคนครับผม นี่นี่นี่ จุ่มนี่ก็หลายดอกอยู่เนาะ
จ้า อุ้ยขา
ครับผมเอ้า บอกพระเอกแล้วบาดนี้ ไข่หน่อยพุ่นเนาะ
จ้า
มาพอ ก็ต่อๆกันล่ะเนาะน้องเพ็ญเนาะ
จ้า
เพิ่นออกล่ามขึ้นเทิงครับผม เอ้ยบ่แม่นไมโครโฟนครับ
ดอกใหญ่ๆเนาะ
แม่นครับ เอ้ย
นี่สาม จูมเนาะ
ครับผม
ปวกจ้ะ
ขาดบ่
ไหมทับเพิ่นเนาะ
งามเนาะ
จ้า
พี่น้องเพื่อนทั้งพี่ก็มี ออกจากน้องเพื่อนมาเห็นเห็ดละโงกใหญ่ครับ สองดอกครับผม มาพอเห็ดครับผมก็ต้องเก็บไปให้น้องเพื่อนครับหลายดอกอยู่ครับจุ่มนี้ก็ได้ เอาไปให้น้องเพื่อนตัดตีนให้เด้อแม่ใหญ่ ว่าลูกว่าหลานครับผม มาพอเห็ดละโงกเหลืองอีกแล้วครับ หลายดอกอยู่ครับผม เก็บไปให้น้องเพื่อนปาดตีนให้ครับผม มาดครับผม เสียไปให้น้องเพื่อนปาดตีนให้เด้อแม่ใหญ่ เพราะว่ามีดได้น้ำน้องเพื่อนครับผม จุ่มนี่ก็หลายดอกอยู่ครับ เอาปล่อยอีกแล้วครับสองดอก เก็บไป
ละโงกขาวเนาะจ้ะ
ครับงามๆเนาะน้องเพชรเนาะ
จ้า ละโงกขาวคือเก่าจ้ะ มีผลดอก
งามอยู่เนาะ
จ้า
อุ้ยเนาะน้องเพชร
จ้า
พระเอกใหญ่ไม้ไทยเพิ่นบ่นี่
จ้าว่าแต่สิบ่มานหน่อยเนาะ
ครับผม
สู่น้องเพชรเนาะ
สู่อยู่ดอกครับ อยู่ไกลๆกันเด้อครับกับ ครัวอีสานบ้านทุ่งครับผมบ่าวเฉิดครับ สาวจิ๋มครับผม
ขอบคุณพ่อหมู่บักใหญ่เลย
เก็บนำกันเด้อจ้า
พ่อหมอลำคณะบ่บักใหญ่พุ่น หมอลำหมู่
เอาดอกใหญ่ก่อนเอาดอกใหญ่
พ่อหมอลำ
เอาดอกใหญ่
เอ้ย
จุ่มนี่ก็หลายดอกอยู่เนาะ
จ้า อ้าว
เห็ดละโงกคังเด้อครับตัวนี้ นั่นดอกหนึ่ง โอ้ ม่วนแฮงครับมื้อนี้ มาหลายผู้หลายคนครับผม
มืออ้าย พี่
เปิดให้ใหญ่ๆเบิ่งเลย
คักเนาะ
ครับผม
เก็บเลยแหละ
เก็บเลยครับ เนาะ น้องเพิ่น
ฝนตกห่ำเพิ่นเนาะ
นี่เพิ่นก็อยากลาเนาะ พี่เก็บทั้งพี่ก่อน
เอาอ้าย
หลายดอกอยู่เด้ มีแต่ดอกเห็ดเด้น่ะ
คมใหม่ถือเนาะ
ครับ ใหม่หลาย ดอกงามๆครับผม สีเหลืองอร่ามเลย เหลืองแฮงเนาะ ดอกงามแฮงเนาะมื้อนี้เนาะ ละโงกเหลืองครับผม หรือว่าละโงกแดงเนาะน้องเพ็ญ
จ้า
ตั้งสิ
เอ้า
ต้องเปิดให้พอได้เนี่ย
ไม่ตองหนาเนาะ
ครับ โอ้ เอาตั้งแต่นั้นเพิ่นก็ได้แล้ว รู้ว่ายุงหลายเนาะ ลงยากันยุงมื้อนี้
อุ้ย ดอกงามๆ เหลื่อมๆหน่อยเนาะ เอ้ย
อุ้ยเนาะ
เงาใหญ่ๆเนาะ
ครับผม หาเบิ่งอีกเนาะ
จ้า
งามอยู่เนาะ
จ้า
งามอยู่เด้อแม่ใหญ่
เอ้ย ขาใหญ่ๆเนาะ
โอ้ย ขาเพิ่นเนาะน้องเพ็ญ
แม่นจ้ะ แต่แกงแซ่บเนาะ
ครับ โอ้ย กำลังออกเนาะน้องเพ็ญ
กำลังออกจ้ะ
เก็บเลยเนาะ
เอาตัวเอาได้เนาะ
แม่นครับ
เฮ้ย โอ้ย หัวหลุดกับปานนั้น
นี่ บาดเนาะน้องเพ็ญ
จ้ะ ดอกหน่อยเพิ่นเนาะ
ให้แม่ใหญ่เสื้อไผ่เนาะมื้อนี้เนาะ
จ้า
ครับผมกระตานั่นก็สิเต็มแล้วครับผม กระตานี่ก็ขึ้นมาหลายเติบเนาะน้องเพ็ญเนาะ
จ้า เอ้ย
ขาเพิ่นเนาะ
จ้ะ
มุกๆครับผม ใหญ่ๆสวยๆ
อุ้ยอ้าย อ้าย เสียดายเด้
แดงขาลายเนาะ
จ้า
พอไข่เห็ดละโงกแดงเนาะน้องเพ็ญเนาะ
จ้าเห็ดละโงกเหลืองจ้า
กับไข่นี่ก็หลายดอกอยู่ครับ พี่น้องมันก็มาหาเนาะน้องเพ็ญเนาะ
แม่น
ก็เลยหมองเคยเอาก็เลยมุนเบิดเลยครับมื้อนี้น้องเพ็ญ
แม่น
จุ่มใหญ่เพิ่นครับผม
เอ้ยดอกยักษ์ๆเนาะ
ดอกยักษ์ๆใหญ่ๆครับผม งามๆอีกแล้วเด้อแม่ใหญ่งามอยู่ครับผมเห็ดละโงกหมู่นี่ก็ได้ มากับครัวอีสานบ้านทุ่งครับผม กับสาวนิดเนาะน้องเพ็ญเนาะ
จ้า เอ้ย
พาเพิ่นมาครับมื้อนี้ เพิ่นอยากมาเห็นบ้านเห็นเมืองเห็นภูเห็นป่าเนาะน้องเพ็ญเนาะ ก็เลยพาอ้ายเพิ่นมาหาลองเบิ่งครับสิมานบ่ แต่ว่ามื้อวานนี่มานแห้งอยู่ครับมื้อนี้ก็ต้อง
ต้องมานคือเก่า
ต้องลุ้นกันก่อนโอ้ยเหยียบแล้วน้องเพ็ญ
บ่แม่น
บ่เอาเก็บเลย <laughs> แต่น้องเพ็ญเหยียบไข่เห็ดครับผมขอโทษขออภัยหลายๆครับผมที่ห้องอันนี้แน่
พี่น้องเพิ่นเหยียบได้อ้าย
บ่อันที่ไข่หนึ่งบ่แม่นบ่
เอาได้อยู่บ่ล่ะ
ทัดกันไปเออเอาโลดเป็นหยังงามอยู่เนาะ
จ้ะ
บาดโถ ขางามๆเนาะ
จ้า
แดงขาลายครับผม เอ้ยจุ่มนี่เนาะน้องเพ็ญ
จ้า
ลายดอกอยู่เด้อแม่ใหญ่พูนทั้งไตเพิ่นก็มีน้องเพ็ญ
จ้า
ขางามเนาะ
จ้า ดอกเพิ่นบ่ทันใหญ่เนาะอ้ายเนาะ
ครับผม โอ้ยในหันก็มีเด้อน้องเพ็ญ
เฮ้ย
เออนั่นดีล่ะปิดไว้แน่น้องเพ็ญ
เฮ้ย
ขาใหญ่ๆเนาะ
จ้า
แดงมาพอแดงงามเนาะบาดนี้
จ้า
แดงขาลายครับผมงามๆครับ
โอ้ย อุ้ย เป็นเงาเลยเนาะ
จุ่มนี่ก็คักเนาะน้องเพ็ญเนาะ
จ้า83เนาะ
ครับผม บานเพิ่นเนาะ
แม่นจ้ะ
ใส่ข้างใน
นั่น
มันก็แม่นเนาะ
จ้ะมันออกเป็นคู่เลยหน่อยเนาะ
แม่นครับหลายอยู่เด้อแม่ใหญ่จุ่มนี่ ดอกบานเพิ่นเนาะ
แม่นจ้ะแต่ว่ายังหนุ่มเนาะ
ครับผม จุ่มนี่ก็ใหญ่เติบเนาะน้องเพ็ญเนาะ
จ้า
แต่ว่าแดดถือครับผมเก็บไว้ไว้
ยังไง
เก็บเห็ด ครับผม เก็บเลยแม่ใหญ่เก็บ ออกหลายอยู่
อีหยังมัน
เห็ดครับเห็ด
เขาเก็บเห็ด
เห็ดครับ เห็ดงามๆ
เฮ็ดหยังเฮ็ดบักโกบ่
<laughs>
เฮ็ดบักโก
เห็ดละโงก เห็ดละโงก ปวดหัวเพื่อน
แม่เพิ่นมาเก็บเอาตัวนี้มาเริ่มสองดอก
เอาเลยครับเอาเลย
มัน
ข้ามเนาะน้องเพื่อนเนาะ
จ้า
ครับผมมาพอแดงข้ามเด้อแม่ใหญ่ ขาเห็ดตุกปุกอยู่ครับ ที่น้องเพื่อนดอกสองดอก บ่ทันใหญ่เนาะ
แม่นจ้ะ
มาพอเห็ดละโงกคังเนาะน้องเพื่อนเนาะ
แม่นจ้ะอุ้ยดอกใหญ่ๆเนาะ
ไข่เพิ่นครับผม น้องเพื่อนอยู่ลุมดอกหนึง ตัวนี้จุ่มหน่อยเพิ่นเนาะ
แม่นจ้ะ
มาพอเห็ดแดงงามเนาะข้างเห็ดละโงกเนาะน้องเพื่อนเนาะ
จ้ะบ่มีเพื่อนเลยเนาะ
แดงขาหลายครับข้างๆกันเลยเนาะกับแดงงามเนาะ
แม่นจ้ะ
คันรุ่นนี่บ่พอ10ดอกเด้อโลหนึงเนาะ
แม่น
มาพอจุ่มใหญ่ไปแล้วเนาะ
จ้ะ
บื้อเนาะน้องเพื่อน
แม่นจ้ะ
คู่นี้ก็บ่ธรรมดาเด้อครับ
เพิ่นออกขึ้นไปเลยเนาะ
จานเป็นโลอยู่เนาะ
แม่น
เบิ่งตีละแม่ใหญ่เสียดายเด้ผู้มีแต่บานๆครับผม เอ้ยเนาะ ต่อออกจากบ้านมาครับผม ปลามันก็โหกแห้งทายก็มุมกว้างบ่ได้ครับ ปาดเนาะน้องเพ็ญ
แม่นตั้งจังสุกโลกเลยเนาะ
เฮ็ดสุกโลกเลยครับละโงกคังเด้อแม่ใหญ่ตัวนี้ ถ้าแม่นเอาดอกบานข้ามเพิ่นจูมให้นี่
เต็มตาเนาะ
เต็มตาเลยครับจุ่มนี่ เฮ็ดละโงกขาวเพิ่นก็งามเนาะน้องเพ็ญเนาะ
จ้า
ระวังหักเด้อ สวยๆครับผม ให้แม่ใหญ่เบิ่งคักๆเนาะ
คักคือเก่าเนาะ
เบิ่งที่ละแม่ใหญ่หมู่นี่จักสิได้น้อยได้หลายปานใดครับผมเตรียมตัวนับให้ลูกให้หลานแน่เด้อครับ เอาน้องเพชรเริ่มเลยครับ
เอาเลยเนาะ
ครับโอ้ย คือคักแต่อีแม่
คือเก่าเนาะอ้าย
ครับผม
ก็หมู่บ้านก็เก็บเห็ดละโงกแดงคือเก่าเนาะ
ครับอุ้ยดอกงามแห้งมื้อนี้ ไข่แหน่มาพอเนาะ ว่าสิหาไล่อวยล่ะครับ จอดรถไว้เทิงแล้วก็ย่างหาลงมาเนาะ
จ้ะ
ก็เลยมาพอครับผม งามจุ่มใหญ่ๆนับให้ลูกให้หลานแหน่เด้อแม่ใหญ่ว่ามีจักดอกลูกหลานบ่ได้นับครับผม แต่ว่าความงามนี่งามกว่าเมื่อวานครับ
น้อย เป็นดอกใหญ่กว่าเมื่อวานเนาะจ้ะ
ครับผมดอกเป็นตะเบิงแห้งมื้อนี้เก็บเลยน้องเพ่นกระตาก็สิเต็มเพราะกระตาบาดนี่
เอามาสองตาเนาะมื้อนี้เนาะ
แม่นครับ ปีทั้งพี่น้องเพ่น เฮ้ยนอนน้องเพ่น
<laughs> คนเคยหมานเนาะ
คนหมานนอนน้องเพ่นเนาะ
จ้ะ
แม่ใหญ่เราว่าแม่ให้หมานมื้อนี้เราว่า เมื่อวานแม่ใหญ่นับได้เกือบ200ดอกครับผมจุ่มผมว่า100กว่าดอก มื้อนี้จักสิได้จักดอกครับผมนับให้ในเด้อแม่ใหญ่
เอ
หลุน้น้ำลูกน้ำลานครับผมอุ้ยมื้อนี้
ย ดอกหมกๆหน่อยเนาะ
แม่นครับ ป้าดนอนน้องเพ่น
แม่นจ้ะ
ตัวนี้แห้งงามแห้งครับผมแม่ใหญ่เอ้ย
คนละขางพวกใหม่เนาะ
ผมเทิงๆก็มีครับผม ให้แม่ใหญ่มันก็คักเลยมื้อนี้ นับให้ลูกให้หลานนำในครับได้จักดอก ขอบพระคุณหลายๆเด้อครับที่หักมนต์เสน่ห์คนบ้านป่าครับผม ขอบพระคุณที่กดไลค์กดแชร์ให้กดติดตามให้ครับผม ขอบพระคุณที่เป็นกำลังใจให้ทุกคลิปเด้อแม่ใหญ่พ่อใหญ่แม่ใหญ่ FC ครับผม พี่น้อง พ่อแม่ก็ดีครับผม เอ้ยน้องก็ดีครับลุงป้าน้าบ่าวก็ดีเนาะน้องเพชรเนาะ
เป็นอยู่ลึกเนาะ
ใส่งามแห้งครับ
เตรียมตัวสิบานนะบ่
อุ้ยซ้ำนี่พอดีพอดีลวก ใส่ถุงไว้แม่ใหญ่ว่าหัดไว้ ลวกส่งเนาะ
จ้ะ
ครับผมกระตาเฮ็ดตัวนี้ก็สิเต็มแล้วครับ ตัวที่สองเนาะน้องเพชรเนาะ
จ้ะ
จังว่าสิเอาเมื่อส่งไหนมื้อนี้เอากระตามาสองหน่วยครับผม ผ้า ช่องใหญ่เพิ่นมานำครับก็เลย บ่มั่นใจก็เอามาสองเนาะน้องเพชรเนาะ
จ้ะ
แต่ว่า
ย่านบ่ได้เฮ็ดเนาะ
ย่านบ่ได้เฮ็ดครับผมย่าน เพิ่นว่า
ย่าน เพิ่นย่านมาพาเพิ่นมาเสียเที่ยวเนาะจ้ะ
แม่นครับ ย่านอายเราว่ามาเสียเที่ยวก็เลย ซอยเหลือ กันเนาะน้องเพชรเนาะ
จ้า
ครับผม สายงานเดียวกันครับผมเฮ็ดช่อง YouTube คือกันครับผม
ว่ามันสิเหลือตาบ่อะ
เรือเนี่ย
หาต่ออีกอยู่บ่
หาอีกจะข้าวจังขึ้นเมื่อ
<laughs> ว่าทันพอบ่
บ่ทันพอแล้ว เฮ็ดจังได เอา
ต่ออีกเนาะ
ลุ้นกันต่อครับ เอาเห็ดละโงกเหลืองแล้วก็เอาเห็ดละโงกขาวครับผม
พอเห็นละโงกขาวเนาะจ้ะ
แม่นครับ ดอกใหญ่เพิ่นออกบ่หันเนาะน้องเพชรเนาะ
จ้ามีอีกอยู่อ้าย
มีอีกบ่
แม่น
ครับผม โอ้นี่บ่พระเอกใหญ่เพิ่น
แม่นจ้ะ
ไกลๆกันเนาะ แดงงามเนาะ
แม่นจ้ะอุ้ยงามสมชื่อเนาะอ้ายเนาะจ้ามาสรุปยอดจ้ะเดี๋ยวเวลากลับบ้านแล้วจ้า
ครับผม ตัวนี้ของ
สามีค่ะ
สาวนิดครับผม ตัวนี้ของกล้วยอีสานบ้านทุ่งครับผม หรือว่าสาวจิ๋มครับผม ตัวนี้ของบ่าวล้านนอนหน้าเด้อครับสองกระตา
สามตาจ้ะ
สามตาครับผม
<laughs>
สามกระตาครับผมเพิ่นได้หลายครับผม
แต่หลายคนหลาย อื่นมัวแต่
ตัวนี้ของมนต์เสน่ห์คนบ้านป่าสองตาครับผม
กะสองตาเนาะจ้ะ
มี
ชนะเลิศ
ครับผม
ชนะเลิศเหมือนเดิมค่ะ งานเลิศ number one
จ้า ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามมนต์เสน่ห์คนบ้านป่านี่ด้วยจ้าสำหรับคลิปมื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายพ้อกันคลิปหน้าจ้าสวัสดีค่ะ
ครับผมพ่อใหญ่แม่ใหญ่ FC เบิร์ดสุขุสุคนครับผม
สวัสดีค่ะ
ขอบพระคุณหลายๆเด้อครับที่รับชมคลิปมนต์เสน่ห์คนบ้านป่าครับผม
สวัสดีค่ะ
มากันหลายผู้หลายคนครับผม มาหลายช่องครับผมมากับช่องใหญ่ๆเพิ่นครับผมมื้อนี้ ก่อนเสียมลาพาจากกับข้อมน้อยไว้ใช้ให้พ่อใหญ่แม่ใหญ่ FC เบิร์ดสุขุสุคนครับผมมีแต่ความสุขความเจริญครับผมคิดเงินให้ได้เงินคิดทองให้ได้ทองครับผมอำลาพาจากแล้วครับคลิปหน้าพ้อกันใหม่สวัสดีครับ